กราบสวัสดีค่ะพี่น้องอ่าคลิปนี้แอดจะไปลง เด่นบนลาวพัฒนาเนาะค่ะเฉพาะบนเนาะค่ะพี่น้อง นะคะเฉพาะบนเอาเอาเฉพาะบนก้อนก็ได้นะคะอันนี้เอาออกก้อนเนาะค่ะที่มันบนรางเนาะ นะคะ อ่าขอให้เดินต่อเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อ กับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฉพาะบนเอาเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เอาค่ะ ขออนุญาตปัดคำเอาใบออกก่อนเนาะค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นรัฐบาลไทยน้ำกันท่านบ่พี่น้องอีกสิบนาทีนะคะ เด่นบน อ่าหลุดไปแล้วหนึ่งงวดนะคะหลุดไปแล้วเมื่อคืนว่านเนี่ยพอเขานะคะสูตรนี้ นะคะงวดนี้เฮ็ดแล้ว ได้หาหกเจ็ดนะคะพี่น้องห้าหกเจ็ด จะเดินต่อบ่หรือว่าจะหลุดต่อถ้าหลุดอีกก็คือเอาออกนะคะ นี่คือวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกันสองครั้งแล้วหลักสิบบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เก้าสองสิบแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดที่มาของห้าหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะนี่เด้อค่ะพี่น้อง เด่นบนลาวพัฒนานะคะขออนุญาตเอาใบนี้ออกนะคะ สูตรนี้ยังแจ่มอยู่นะคะสองตัวเฉพาะบนเท่านั้นนะคะ ที่ยังเดินอยู่นะคะพี่น้องคะ กะเดินดีเดินต่อนะคะได้ศูนย์กับสามกับเข่าศูนย์หลักอ่าหลักหน่วยนะคะเอาเป็นเดินบนสองกับห้าก็มาที่ห้าสองสี่กับเจ็ด เข่าหลักร้อยแปดกับหนึ่งเข่าหลักหน่วยหกกับเก้ามาสามตัว หกกับเก้ากอดกันออกพี่น้องแปดกับหนึ่ง มาที่หนึ่งเก้านะคะแปดกับหนึ่งก็มาที่หนึ่งเก้า นะคะ แปดกับหนึ่งมาที่หนึ่งห้าห้าแปดกับหนึ่งมาที่ห้าเก้าแปด เมื่อคืนว่านี่หกกับเก้ามาที่เก้า เฮ็ดต่อแล้วรอบหน้า ของมืออื่นนี่แปดกับหนึ่งพี่น้องไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันสำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้เห็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะตั้งสามตัวบนสองตัวล่าง หลักสิบบนบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบนบวกกันสองครั้ง หลักสิบล่างบวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่บวกหกบวกสามเนาะค่ะ ศูนย์บวกกันสองครั้งเท่ากับศูนย์ สองบวกกันสองครั้งเท่ากับสี่ เก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสี่เท่ากับสิบอ่ายี่สิบสองเนาะค่ะ เอาไปแต่สอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่งที่มาของแปดกับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เฉพาะบนเด้อค่ะพี่น้อง เด่นบนนะคะ เด่นบนขอให้เดินต่อนะคะ อ่าส่วนมันจะชนกันอยู่ที่ตัวใดหลังจากลงแนวทางหมดแล้วเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้จัดว่าเนียบนะคะ สูตรนี้ถือว่าเนียบที่สุดเลยค่ะ อ่าประมาณสองหนาใดเด้อค่ะพี่น้องเดมนี้นะคะเฉพาะใบนี้นะคะ ค่ะเดินมาเงี้ยวๆเลยค่ะพี่น้องมันพ่อกระเทือนที่แอดจะลุก <laughs> เนาะค่ะพ่อกระเทือนเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะเมื่อคืนว่านนี่เข่าเทิงเก่าเทิงศูนย์ตัวค่ะนี่แม่แอดเก่า บ่เห็นหุงติ โอ้ยเนาะค่ะพี่น้อง ห่วงขานแอดในเด้อพี่น้องค่ะ เฉพาะบนนะคะไปล่างเฮาบ่นับเอาเฮาเอาแต่ตะบนนะคะ งวดมือว่านนี่แปดเก้าศูนย์มาน้ำกันเลยค่ะเก้ากับศูนย์ที่หลักร้อยและหลักสิบมือนี้เฮ็ดแล้วของมืออื่นเนาะค่ะ ศูนย์หนึ่งสองชนกันแล้วเด้กับตัวใดเดี๋ยวจังไปเบิ่งไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำน้ำกันเนาะค่ะ นะคะ ตั้งสี่ตัวนะคะพี่น้องหลักร้อยบนบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนบวกกันสองครั้ง ได้เท่าไหร่บวกแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนาะค่ะคงที่ เก้าบวกกันหนึ่งครั้งได้เก้า ศูนย์บวกกันหนึ่งครั้งได้ศูนย์ สองบวกกันสองครั้งสอง สอง สี่ เก้าบวกสี่เท่ากับสามนั่นผิดอีกแล้วเห็นบ่คะ เท่ากับสาม สามบวกแปดคงที่ เท่ากับหนึ่งนะคะ เท่ากับหนึ่ง สอง สามสันตัวนะคะ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม นะคะศูนย์ไม่มีค่า สามบวกแปดคงที่เท่ากับหนึ่ง สอง สามขออภัยพี่น้องแอดไปรอบนี้แอดจะซื้อลิควิดอ่ามักลบอยู่นะคะเพราะว่าแอดบ่มีอีหลีพี่น้องนะคะ แอดบ่ได้ซื้อมาใส่งานอีหลีเลยเนาะค่ะหนึ่ง สอง สามขออนุญาตบาดคำขีดออกที่ตรงนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องแก้ไขตรงนี้เลยนะคะ <laughs> ขออภัยพี่น้องนะคะ ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องได้ยังก่อฮึ แอดยันหนึ่งสองสามขีดตะศูนย์ออกกันแล้วทนตัวเนาะพี่น้อง นี่แก้ตรงนี้ด้วยเด้อค่ะพี่น้องหนางานเลยนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่งสองสามเลย เพราะว่า มันมันแนวทางมันไปแล้วนะคะมันหน้าที่มันไปแล้วพี่น้องมันแก้ไขบ่บ่ทันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะล่มกะกะมาตอนนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ล่มก็มาตอนนี้ล่มซาอ่าเลขช่องเฮาสิแตกคักโพดบ่ค่ะพี่น้องนะคะเอาแก้ไขให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะหนึ่งสองสามนะคะ เอา สูตรนี้งวดที่แล้วกับเขาอยู่ที่เก้านะคะ อันนี้เฮ็ดแล้วได้อยู่ที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ที่หนึ่ง ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันมันหลุดงวดเดียวแอดบ่เอาออกนะคะ พี่น้อง แอดบ่เอาออก ปากกาไปใส่อีกละพี่น้องค่ะ ไม่เอาออกเพราะว่างวดที่แล้วมันเดินอยู่เนาะค่ะ มันเดินอยู่เพราะฉะนั้น ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเลยค่ะพี่น้องนะคะ วิธีทำ หลักสิบบนบวกกันสองครั้ง หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งพร้อมหลักสิบล่างสองครั้งได้เท่าไหร่บวกเก้านะคะสิบวกผิดอีกบ่ สองสองสี่ เก้าสองสิบแปดแปดบวกสี่เท่ากับสิบสองสิบสองบวกเก้า เท่ากับสิบเอ็ดพี่น้อง นะคะยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะ สิบสองบวกเก้าเนาะค่ะเก้าสิบ สิบเอ็ดส่วนตัวสองบวกเก้าโอ้ตกไกลแล้วพี่น้อง อยู่กับตัวเลขหลายเนาะค่ะ เอาได้หนึ่งนะคะ ได้หนึ่งเอามาเทียบชนกันบัดนี้พี่น้องนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาเทียบชนกันให้ ว่ามันชนกันอยู่ที่ตัวใดนะคะ ชนกันที่ตัวไหนสำหรับงวดหน้าเนาะค่ะ โอ้ล่มขลาดมาบัดเดียวเนาะค่ะสงสัยล่มซาว่าเลขช่องเฮาสิแตกรั่วๆบ่พี่น้อง กับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ กับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ นะคะ อันนี้คงหมดแล้วเฉพาะบนเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องมันชนกันอยู่ที่ตัวใดมาเบิ่งนำกันนะคะ สูตรนี้ได้หนึ่งสองสามที่เดินยาวสองเล่มสองหน้านะคะ สูตรนี้ได้หนึ่ง สูตรนี้ได้หนึ่งที่ยังไม่หลุด ไอ้ที่ยังบ่หลุดนี่ได้หนึ่งสองสูตร สูตรนี้หลุดไปแล้วงวดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น ชนกันที่หนึ่งก่อนสามใบแนวทางนี้นะคะ ชนกันที่หนึ่ง สิบเจ็ด ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง อ่าชุดนี้ชนกันอยู่ที่หนึ่งส่วนชุดที่แล้วนะคะชุดที่แอดเอาลงไปว่างหันขึ้นเวทีไปว่างหันเนาะค่ะ ที่แอดลงคลิปไปแล้วนั่น ชนกันที่อะไรคะ ชนกันที่ห้าเนาะค่ะพี่น้องชนกันที่ห้ายังอีกหลายสูตรเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะไปสรุปเลขชนเด่นให้เนาะค่ะ สูตรนี้ชนกันอยู่ที่หนึ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับไปลุ้นรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ